สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำสีตัวหนังสือให้เป็นรูปภาพนะครับ โดยโปรแกรม Photoshop นั่นเองครับ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักกับโปรแกรม Photoshop กันก่อนนะครับ โปรแกรม Photoshop เป็นโปรแกรม Commercial Software นะครับ หรือซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์นะครับ โดยหน้าตาของเจ้า Photoshop เนี่ยประกอบไปด้วย Menu Bar ครับ Option Bar แล้วก็ Toolbox หรือกล่องเครื่องมือนะครับ ในที่หนึ่งก็คือ Palette ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ไฟล์ครับ Open แล้วก็เลือกรูปภาพมาเองนะครับ ผมเอารูปนี้แล้วกันนะครับ เมื่อรูปภาพมาแล้ว เราก็มาคลิกขวาที่ช่องของ Layer นะครับ แล้วก็กด Layer from Background แล้วก็โอเคครับ จากนั้นเราก็มาใส่ตัวอักษรนะครับ ตัวหนังสือ อืม นี่นะครับ ใส่ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือนี่เลือกฟอนต์อะไรแล้วแต่เราได้เลยนะครับ โดยแล้วก็มาพอได้ตัวหนังสือแล้ว เดี๋ยวเราก็มาปรับขนาด ให้มันพอดีกับรูปภาพนะครับ หรือที่เราต้องการนะครับ ให้มันดูไม่เกินรูปภาพไปนะครับ ครับ นี่ผมได้ฟอนต์ที่ผมอันนี้มาแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็มาเลื่อนช่อง layer ครับของรูปภาพให้มาอยู่ไปอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นก็ จากนั้นก็คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ layer ของรูปภาพ แล้วก็ create clipping mask นะครับ ก็ไปก็เท่านั้นเองนะครับ เราก็จะได้สีของตัวอักษรที่เป็นรูปภาพที่เราเลือกนะครับ ง่ายๆทำกันได้ทุกคนนะครับ แล้วก็อาจจะปรับเลื่อนสีนะครับ ปรับเลื่อนรูปภาพข้างหลังก็ยังได้อยู่นะครับ อาจจะยังไม่ชอบ ง่ายๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ